มณีรัตน์ มณีรัตน์มา มณีรัตน์ มณีรัตน์บอก
ความรู้แทรกไปกับครูอาจารย์ที่นำทางไปสู่จุดต่างๆให้คำแนะนำไปตลอดระยะเวลาว่าเจอตรงนี้อะไรที่ควรแก้
ไปเดินกับผมมาชั่วโมงหนึ่งเดินจนเหงื่อเปียกเลยเดินเดิน คนที่เดินช้าจะต้องวิ่งไล่ตามผมนะผมเดินเร็วนะเดินเร็วไม่หยุดหนึ่งชั่วโมงเหงื่อท่วมเลย นิดเดียวนะเจ็บนิดนึงแล้วสู้สู้สู้
ผมสัญญาว่าผมจะส่งภาพนะครับแล้วแต่กรุงเทพยังพิจารณา
โรงพยาบาลวังสะพุง ท่านนายแพทย์ทุกท่านตลอดจนเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งสื่อมวลชนทุกแขนงครับในเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักโรคติดต่อทั่วไป ก็จะเป็นคน ซื้อวัคซีน กระจายวัคซีนรวมทั้ง ดี ทีที่แจกแล้วก็อุปกรณ์แมส แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่แจกในนี้ ทางส่วนกลางจะเป็นคนดูแลแล้วควบคุมโรคจากการฉีดวัคซีนทั้งหมด คุณหมอก็หน้ามือหลังมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพอแล้ว เสียดสีตั้งแต่ปลายนิ้วเข้าไปถึงโคนนิ้วเลยนะเข้าใจไหม นี่คือล้างนิ้วทั้งสี่นิ้วท่าที่สาม ท่าที่สี่นิ้วโป้ง ท่าที่ห้า เล็บ บนอากาศ เออโยนเลยโยนทิ้งเลย ปกติแล้วใช่ไหมเราปลอดภัยแล้วครับหนึ่งสองสามปลอดภัยแล้วสุดยอด ก็มาดูว่าเราจะ ดำเนินการเรื่องป้องกันโรคที่มากับฤดูหนาวเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าโรคที่มากับฤดูหนาวก็จะมีโรคไข้หวัด โรคทางเดินหายใจนะที่จะเป็นมากกันเหลือเกิน และอันที่สองคือเราจะมาติดตามดูว่ามีโรค ที่เกิดขึ้นตามตะเข็บชายแดนโรคอะไรบ้างเพื่อจะได้วางแผนป้องกันควบคุมโรคตามตะเข็บชายแดนซึ่งไม่ใช่มีเฉพาะจังหวัดเลยจังหวัดเดียวมีทั่วประเทศหมดนะฮะเพราะว่าโรคเหล่านี้เนี่ยจะมากับเรื่องการเคลื่อนย้ายประชากรมากับเรื่องที่ที่อยู่ตามตะเข็บก็ขาดโอกาสในการรับวัคซีนในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีผ่านมานะอันนี้คือสอง สองจุดประสงค์ใหญ่ๆก็คืออย่างวันนี้ในที่เรามาที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เนี่ย เด็กๆลูกๆเราที่มาอยู่ที่นี่ก็มาจาก แดนไกลเป็นชาวไทยภูเขาชาวไทยที่ยากไร้ บางคนไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นโรคโปลิโอคอตีบไอกรนบาดทะยัก จะสามารถแพร่กระจายในหมู่นักเรียนที่นี่ที่กินนอนอยู่ที่นี่ได้ง่ายเลยถ้าเขาไม่มีร่างกายแข็งแรงไม่ได้ออกกำลังกายไม่กินอาหารที่ดีและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แออัด โรคเหล่านั้นก็จะมาทันทีเลยเพราะฉะนั้นการควบคุมโรคในที่นี้เราจะมาดูว่าเขาควบคุมโรคคอตีบได้อย่างไรเป็นตัวอย่างเพราะเขาทำได้จนหยุดยั้งโรคคอตีบใหม่ไปแล้วเนี่ยเราก็มาศึกษาแล้วมาดูเด็กๆว่าเขาเนี่ยล้างมือยังไง แล้วเราได้ทราบว่าว่าการที่หยุดยั้งโรคนี้ได้เพราะหนึ่งฉีดวัคซีนสองคือตรวจคนที่ เป็นหวัดคอตีบเนี่ยแล้วรักษากินยาสิบสี่วันสามก็คือล้างมืออย่างเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นเด็กล้างมือเป็นแปดท่าเนี่ยถ้าล้างวันละหลายหลายครั้งก่อนอาหารทุกครั้งหลังเข้าห้องน้ำทุกครั้งนะก่อนนอนเนี่ยล้างมือถูกต้องคนที่ไม่ป่วยก็ไม่ต้องกลัวที่จะต้องใส่แมสตลอดเวลาเพราะว่าการใส่แมสไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้แพร่อยู่ในในลมหายใจเข้าออกแต่มันแพร่โดย เอามือไปแตะเชื้อตามอยู่ตามโต๊ะเนี่ยแล้วมาเข้าปากเข้าจมูกถ้าเราล้างมือบ่อยๆการใส่แมสก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะแต่ว่าถ้าเราใส่แมส